บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมพี่น้องครับรายการกินอยู่ฮาลาลในช่วงที่สองครับผมคุยกับคุณฟุรกรทำเผือก เปิดร้านฮาลาลมินิมาร์ท ที่ละงูจังหวัดสตูล พี่น้องครับเขาเปิดร้านได้ประมาณสักช่วงหนึ่งละ แต่ที่ประมาณสิบห้า สิบหก
วันที่สิบหกครับ
อ่าสิบหกนะครับเปิดมาได้ระดับหนึ่งแล้วแล้วก็มีการปรับปรุงร้านนิดนึงอินชาอัลลอฮ์จะเปิดวันจันทร์วันอังคาร
ใช่ครับวันจันทร์นะ
วันจันทร์อังคารนี้นะครับเพื่อทำการเดินทางตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพกับผมพี่น้องครับเราคุยเรื่องฮาลาลมินิมาร์ท
ครับ
หลายๆคนยังมองภาพว่าเอ๊ะ แล้วเขาจะเปิดอย่างไรอดีตในบ้านผมเคยเปิดสินค้าขายเรียกร้านโชห่วย
ครับ
ขายให้เยอะของให้ถูกขายได้วันหลายพันบาท
ครับ
ถามว่าซื้อยังไงอ๋อไปเดินไปแมคโครเลยไปร้านสะดวกซื้อใหญ่ๆซื้อมาปุ้มพรุ่งนี้เปิดร้านขายได้
ครับ
อะไรบ้างมีครบเลยทั้งบุหรี่ทั้งอะไรเมื่อเอาแต่ก่อนนะ
ครับผม
ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเลยพูดภาษาง่ายๆทุกอย่างที่คุณอยากได้เราหาให้แต่ณวันนี้พี่น้องครับฮาลาลมินิมาร์ทตอบโจทย์พี่น้องของมุสลิมได้แล้วว่า
ครับ
เรามีร้านหนึ่งร้านตั้งขึ้นมา ขายของทุกอย่างในร้านมุสลิมรวมถึงเป็นตัวแทนจำหน่ายของ whiteshop ด้วย พี่น้องหรือมีของหลายช่องที่มีที่เป็นประโยชน์กับร่างกายของมุสลิมแล้วกันพูดง่ายๆ
ใช่ครับ
ก็มีที่นั่นแม้พี่น้องจะดูจากทางสื่อช่องไหนพี่น้องเดินไปหาเขาได้นะครับ วันนี้เราคุยกันต่อว่าขั้นตอนการเปิดร้านเนี่ยมันมันทำอย่างไรบ้าง มันมีความยุ่งยากไหมมันต้องไปศึกษาหมดแล้วพอ จะปฏิบัติจริง
ครับ
เอาร้านนี้จองร้านนี้ร้านก็คงเป็นสภาพไม้เก่าๆต้องทาสีปรับปรุงต้องไอเดียใครเป็นคนออกแบบใครเป็นคนวางหนุนวางนี่ใครยังไงไหนเชิญครับ
ครับ อ่า ครับผมเอ่อขั้นขั้นตอนนะครับในก่อนก่อนที่เราจะเปิดร้านเนี่ยเราก็ต้องหาทำเลซึ่งการที่จะเปิดร้านสะดวกซื้อนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของทำเล
ครับ
ต้องมีคนที่เดินผ่านร้านวันหนึ่งกี่คนนะครับ
อืม อืม
พี่น้องที่คิดจะเปิดร้านเป็นร้านฮาลาลเหมือนกันนะครับพี่น้องต้องสำรวจทำเลที่ตั้งนะครับแล้วก็ดูสภาพของที่ที่พี่น้องจะไปเปิด
ครับ
มันจะเป็นบ้านของพี่น้องเองเหมาะสมไหมหรือว่าจะเป็นร้านที่พี่น้องจะจะไปเช่านะครับผมเมื่อพี่น้องได้ทำเลแล้วพี่น้องก็จัดการหาตกแต่งร้าน
อืม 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 อืม
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์เข้าร้านนะครับแล้วก็ในเรื่องของสินค้าเนี่ยหากพี่น้องจะเปิดร้านฮาลาลมินิมาร์ทพี่น้องจะทำยังไงพี่น้องก็จะต้องไปเดิน เลือกซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆแมคโครโลตัสหรือว่าสิน
อืม อืม
หรือว่าค้าส่งค้าส่งที่
อืมขาส่งแล้วกันตลาดค้าส่ง
ที่ที่อื่นนะครับค้าส่งที่อื่นซึ่งพี่น้องจะต้องมีความละเอียดและรอบคอบนิดนึงนะครับในการที่จะเลือกซื้อสินค้าพี่น้องจะต้องเลือกซื้อสินค้าที่ฮาลาลที่เรา
อืม
สามารถตรวจสอบได้นะครับว่าฮาลาลนะครับนี่คือเป็นเป็นความทุ่มเทนะครับผมว่าคนที่จะมาเปิดร้านฮาลาลมินิมาร์ทเนี่ยคือเป็นคนที่เสียสละ
อืม อืม
นะครับเสียสละเพื่อเพื่อพี่น้องคนอื่นๆนะครับให้พี่น้องคนอื่นสามารถที่จะมาเลือกซื้อสินค้าอย่างสบายใจนะครับไม่เสียเวลาในการที่ต้องมาตรวจดูนะครับ
ครับ อืม อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะครับการที่เราทำในเรื่องของฮาลาลมินิมาร์ทเนี่ยอาจจะต้องมีความผิดพลาด
อืม
สมมติว่าสินค้าในร้านของเรามีชิ้นหนึ่งที่ไม่ไม่มีตราฮาลาลเราสามารถอธิบายให้พี่น้องที่มาซื้อของเราได้ไหมน้ำปลาน้ำตาล
อืม อืมครับ
หรือน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้เราก็ต้องชี้แจงว่าพี่น้องว่าสินค้าเหล่านี้น้ำเปล่าอะไรแบบนี้อาจจะต้องไม่มีตราฮาลาลก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ อืม ครับครับ
ซึ่งแน่นอนว่าบททดสอบที่เข้ามาเนี่ยมันก็มา
อืม
จากที่อัลเลาะห์ได้ทดสอบเรา
อืม
หรือ ผ่านกับบุคคลบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่จะมาลองถามเราอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมถึงอันนี้ถึงไม่มีตราฮาลาลแต่เข้ามาอยู่ในร้านบ้างนี่บทคือบทบททดสอบนะครับที่เราต้องเจอ
อืม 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 ครับ ต้องต้องช่วยกัน
ครับผม
ก็จะเหนื่อยนิดนึงในช่วงแต่ความคิดตกผลึกแล้ว มีงบละต้องไปซื้อของมาไปเลือกสรรคัดสรรมาอีกจะเป็นร้านสะดวกซื้อร้านอื่นๆก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีแผนงานมีฝ่ายวางแผน
ครับ ครับ
มีฝ่าย marketing ฝ่ายนู้นเยอะแยะมากมายเขามีกันสองคนครอบครัวเขาเองนะครอบครัวเขามาแล้วเริ่มมองซ้ายมองขวาหยิบนู่นหยิบนี่มาในร้าน
ครับ
ห่อหุ้มชิ้นใหญ่ในมีตาฮาลาลแต่ชิ้นในอาจจะไม่มี
ใช่ครับ
มองดูแล้วเป็นแค่น้ำส้มตัวดึงอ๋อไม่น่าเสี่ยงมันก็เป็นส่วนหนึ่งพี่น้องต้องให้กำลังใจกันพี่น้องอาจจะมองเขาอาจจะมองไม่ทันคิดอ่ะพี่น้องอ๋ออันนี้เราเป็นยังไงอ๋อ พอเขาชี้แจงได้พี่น้องต้องรับฟังไม่ใช่บอยคอตเลยโอ้ไม่ใช่บอกไม่ใช่พี่น้องต้องให้กำลังใจนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับช่วงท้ายรายการศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้าโทรมาให้กำลังใจนะครับคุณฟุตกรในเรื่องที่จะเปิดร้านมันมีบททดสอบและอุปสรรคมากมาย นะครับแล้วถามว่าเป้าหมายที่ต้องการอยากเห็นของร้านคืออะไรบ้างเป้าหมายเราทำวันนี้ระดับหนึ่งหนึ่งปีสองปีสามปีอยากเห็นอะไรบ้างในกับสังคมมุสลิมเรา
เป้าหมายนะครับร้านฮาลาลมินิมาร์ทผมอยากให้เป็นเอ่อเป็นร้านค้าที่เป็นจุดศูนย์รวมของมุสลิมมาจับจ่ายนะครับมามาซื้อสินค้านะครับแล้วก็เป็นร้านที่ฉุกคิดให้พี่น้องได้ได้ตระหนักถึงเรื่องของอาหารฮาลาล
อืม อืม ครับ
ได้พี่น้องได้ตระหนักด้วยตัวพี่น้องเองแล้วก็พี่น้องได้ส่งเสริมให้ลูกหลานของพี่น้องนะครับมาเลือกซื้อสินค้าฮาลาลนะครับ
ครับ อืม
ผมมีแนวคิดนะครับว่าต่อไปเนี่ย เราจะต้องลงไปสู่ระดับเยาวชนโรงเรียนตาดีกาเอยหรือว่าในโรงเรียนของประถมศึกษาอนุบาลนะครับปลูกฝังให้เป็นชมรมชมรมหนึ่งที่เป็นชมรมฮาลาลคลับ
ครับ ครับ อืมอืม
ทำไมเขามีอย.น้อยได้
อืม
ทำไมเราจะมีฮาลาลน้อยไม่ได้
อืม
ผมเคยเจอเด็กมุสลิมนะครับเล็กๆคนหนึ่งนะครับซึ่งพ่อแม่ของเขาเนี่ยปลูกฝังในเรื่องของฮาลาล
อืม ครับ
ว่าลูกเอ๋ยเวลาซื้อสินค้าเนี่ยให้ให้ดูสินค้าที่มีตราฮาลาลนะ
อืม ครับ
เมื่อวันหนึ่งเขา ไปไปที่บ้านญาตินะครับและญาติของเขายื่นขนมให้นะครับ
ครับ อืม
เขาก็ หยิบขึ้นมาดูแล้วก็พลิกดูข้างหลังเอ้ยไม่มีตราฮาลาลก็บอก บอกว่าอาหารนี้ไม่มีตราฮาลาลกินไม่ได้
อืม
นี่คือเป็นความจริงที่ที่ที่เรื่องของพ่อแม่ปลูกฝังเด็กและก็เด็กก็จะมีความตระหนักในเรื่องนี้ครับผม
อืม อืมก็พี่น้องครับ ที่คุณฟุตกรคุยกับผมเมื่อกี้ว่าโรงเรียนหนึ่งนะฮะ ฮิมายะห์มีแผนช่วงระหว่างหกเดือนถึงหนึ่งปีครับพี่น้อง จะสร้างความตระหนักในสถานศึกษาอินชาอัลลอฮ์เราจะเชิญผู้บริหารของโรงเรียนมุสลิมก่อน นะครับโดยมีอาจารย์ยะยาทองทา ผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมอิสลามนะครับที่ท่าอิฐนนทบุรีจะเป็นแม่งานให้เรา
ครับ
เราจะเชิญมานั่งคุยกันว่า ในรูปแบบคำว่าฮาลาลฮารอมในสถานศึกษาในรูปแบบของคำว่าตระหนักสิ่งฮาลาลในเรื่องการบริโภคก่อน
ครับ
ในชีวิตประจำวันถามว่าร้านหรือในโรงเรียนสหกรณ์โรงเรียนเนี่ย ยังมีอาหารซึ่งมุสลิมทานไม่ได้ยังมีไหม
ครับ
เอาเป็นร้านของเป็นโรงเรียนมุสลิมนะ
ครับ
โรงเรียนชื่อมุสลิมเลยละโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมูลนิธิอะไรต่างๆพวกนี้ มันยังมีสิ่งหนึ่งซึ่งยังเข้าไปยังแยกแยะไม่ออกระหว่างสิ่งฮาลาลฮารอม แล้วถามว่าเด็กและบุตรหลานของเราที่อยู่ในโรงเรียนนั้นน่ะเขาจะบริโภคอะไรก็คงบริโภคไอ้สิ่งพวกนั้นแหละ
ใช่ครับ
แล้ววันหนึ่งเขากลับมาที่บ้านแล้วถ้าผู้ปกครองไม่ได้ใส่ใจดูแลมากนัก เขาคงได้เหมือนกับที่โรงเรียนนั่นแหละ แต่ถ้าในทางกลับกันพี่น้องครับหัวหน้าครอบครัวหรือผู้ปกครองที่ดูแลที่บ้านปลูกฝังเขาอย่างนี้ก็พูดเมื่อกี้ว่าดูตาฮาลาลซิซื้อจากไหนมาต่างๆพวกนี้ย้อนกลับไปที่โรงเรียนเนี่ยถ้าโรงเรียนไม่มีหรือมีน้อยเนี่ยเขาก็จะเริ่ม สวนทางกันละ
ใช่ครับ
และในทางกลับกันอีกครับพี่น้อง สถานศึกษานะครับต้องมีชมรมคำว่าฮาลาล ชมรมฮาลาลชมรมหนึ่งว่าหรือชมรมอะไรต่างๆมากมาย
ครับ
ผมสะดุดใจคำว่ามุสลิมโรงเรียนมุสลิมไม่มีชมรมฮาลาล หรือมี หรืออยากจะทำฮิมายะเป็นที่ปรึกษาให้ได้พี่น้องครับ จะคุยอะไรคำว่าฮาลาลเดี๋ยวฮิมายะจะบอกให้
ใช่ครับ
บอกอะไร บอกว่าในโรงในโรงเรียนโรงเรียนโรงอาหารเนี่ย มีอาหารที่มุสลิมทานไม่ได้มีไหม
อืม
นะเช่นบอกว่าไก่ซื้อจากไหน เครื่องปรุงมาจากไหนเส้นมาจากไหนตอบผมได้ไหม ถ้าคุณตอบได้คุณปักธงสัญลักษณ์ร้านนี้ฮาลาลรับรองโดยชมรมฮาลาลของเด็กปอนั่นปอนี่นายนั่นบุตรหลานคนนี้ผมว่าเป็นความภาคภูมิใจแม้กระทั่งฟัรดูอีนเราทุกวันนี้พี่น้องครับลองไปดูหลักสูตรสิมีสอนคำว่าสิ่งฮาลาลไหม
อืม ครับ
ในคำว่าอาหารเลยนะครับ ไม่ใช่บอกเรื่องกิจกรรมอื่นๆนะ ผมเคยคุยกับอิหม่ามท่านหนึ่งที่ตรวจฮาลาลกับผมว่าเขาเนี่ยมองแล้วรู้สึกไม่สบายใจฟัรดูอีนเนี่ยไม่เคยสอนคำว่าฮาลาลในเรื่องการบริโภคอาหาร
อืม
เขาสอนเข้าไปทุกวันทุกวันจนให้รู้ว่าอ๋อขนมปังยี่ห้อนี้กินได้ทำไมกินไม่ได้ทำไมกินได้เขาตอบในเชิงเพราะเขาเคยตรวจฮาลาลมาก่อน
อืม ครับ
เขาก็ตอบได้แล้วถ้าเป็นท่านอื่นล่ะพี่น้องท่านอื่นก็ต้องศึกษาดูสื่อหลายๆช่อง แม้กระทั่งสื่อของวิทยาศาสตร์ว่าโอเคสิ่งนี้ที่เขาเถียงกันทุกวันนี้ไก่ทอดนั้นกินได้กินไม่ได้ขนมปังอะไรต่างๆพวกนี้เป็นแนวทางแล้วก็นำไปศึกษาให้บุตรหลานหรือลูกศิษย์
อา ครับผม
ถูกไหมฮะ อันนี้เราคุยกันต่อเป้าหมายบททดสอบ
บททดสอบนะครับ
เยอะมากไหม
เยอะครับ บททดสอบนี่คือผมคิดว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ทรง ทรงคิดแล้วว่าคือ คือคนหนึ่งคนใดนี่ไม่สามารถที่จะเรียกตัวเองได้ว่าเป็นผู้ศรัทธา หากว่ายังไม่ถูกทดสอบนะครับ
ครับ ครับ
ผมว่า เนื่องจากว่าเราทำฮาลาลมินิมาร์ทเนี่ยยังคือสิ่งแรกคือมันขัด มันขัดกับสิ่งของของที่ของคนจากศาสนิกหรือว่า
อืม
ขัดกับ ความมุ่งหวังของชัยฏอนที่จะ
อืม
มีคนมาทำให้พี่น้องของเราได้กินของฮาลาล ชัยฏอนที่เป็นชัยฏอนมันบอกว่าไม่ได้นะทำไม่ได้พยายามขัดขวางอยู่ตลอดนะครับ
อืม อืม
คือเรามีบททดสอบแม้กระทั่งของเรื่องของไฟฟ้าบ้างประมาณก่อนที่จะเปิดร้านไฟไม่พอ
อืม อืม
ทำยังไงไฟตก
อืม
หรือเรื่องของคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์คนที่มาวิพากษ์วิจารณ์ว่า
อืม
มันจะอยู่ได้เหรอฮาลาลมินิมาร์ท
อืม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 
ใครมันจะไปตระหนักเรื่องของฮาลาลใครๆก็กินได้ทั้งนั้นแต่ละร้านอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม อืม ก็เหมือนกับว่าเอาความคิดตัวเองไปตัดสินร้านเจ้าของร้าน
ใช่ใช่ครับ
แต่คือบททดสอบที่รุนแรงนะแต่ก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้พวกเรามีกำลังใจ
ครับผม ใช่ครับผม
ต่อสู้ผมถามว่าวันหนึ่ง ถ้าพี่น้องคิดอย่างที่อย่างที่คุณพุทธกรพูดมาว่าจะขายยังไงของไม่ฮาลาลไปรวมกันได้ยังไงลองขายปนก็ไปสิล่ะลองขายบุหรี่สิล่ะลองขายน้ำดื่มอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าเขาลองปฏิบัติตามในสิ่งนี้ก่อนอัลลอฮ์จะให้ผลอะไรจากเขา
ครับ อืม
พี่น้องครับมันมีคำถามมากมายที่มาถึงร้าน ว่าแล้วทำไมอย่างนี้ล่ะแล้วทำไมอย่างนั้นล่ะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้มากมาย
ครับ
นั่นคือบอกว่าคำว่าฮาลาลฮารอมมันจะมาสู่ในชีวิตเราหรือยัง
ครับผม
พอชีวิตเราผมถามว่าท่านเป็นอิหม่ามในชุมชนนั้น ท่านยังไม่เคยส่งเสริมให้พี่น้องเลยว่าในสังคมมุสลิมเรามีร้านฮาลาลขายอยู่แล้วหนึ่งร้าน
อืม
ท่านบอกว่าไม่ส่งเสริมผมว่าผิดละ
ครับ
ผมไม่ตำหนินะครับแต่ผมบอกว่าท่านไม่ควรปฏิบัติเช่นนั้น
ครับผม
ห่างไปไม่กี่เมตรมัสยิดกลาง
ครับผม
มัสยิดกลางผมว่าแล้วก็ผู้นำหลายๆองค์กรมารวมกันที่นั่นณวันศุกร์
ครับผม
อินชาอัลลอฮ์ผมถามว่าแล้วท่านเคยพูดคุตบะห์ไหมว่า มีร้านมุสลิมขายหนึ่งร้านในวันนี้ เราจะทำยังไงกันบ้าง
อืม ครับผม
เราจะปล่อยปละละเลยเด็กหนุ่มใช่ไหมหรือจะเอ้ยช่วยกันหน่อยพี่น้องพี่น้องมาช่วยดูให้กำลังใจเขาหน่อยมาสลามกล่าวคำสลามทักทายให้กำลังใจเขานั่นคือขอดุอาให้กับเขาด้วยให้เขามีความ ความตระหนักแล้วก็ผลักดันกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้นรวมถึงอนาคตพวกเราอีก
ครับผม
นะครับพี่น้องพี่น้องมีบุตรหลานอยู่ที่นั่นอีกจำนวนมาก
ครับ
เด็กเข้าได้ไหม
เข้าได้
เข้าได้ผู้ใหญ่ก็เข้าได้อินชาอัลลอฮ์แม่บ้านก็เข้าได้เราจะมีแกงมีอะไรพี่น้องคุยกับผมละ
อ่าพูดจะเข้าได้ครับ ครับผม ใช่ครับอืม
ไอศครีมก็มีขนมปังก็มี อะไรอื่นอีกมากมายรวมถึงถ้าผมมีธุรกิจหนึ่งธุรกิจมาร่วมคุยกับเขา
ครับ
ถูกไหมผมก็ทำได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งผมมีมอเตอร์ไซค์ครับบังผมรับส่งได้ได้ไหมมี
ครับผม ครับผม
ก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอาชีพ
พี่น้องครับคือร้านฮาลาลมินิมาร์ทต่อไปเนี่ยสิ่งที่เราจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับพี่น้องคือพี่น้องจะชำระค่าบริการต่างๆพี่น้องจะเติมเงินหรือต่อไปที่มีแนวคิดของเราจริงๆก็คือเราจะเป็นฮาลาลครบวงจรจริงๆ
ครับ
ในเรื่องของโรงแรมฮาลาลเราสามารถรับจองได้ไหม
อืม
ทัวร์ฮาลาลเอ่ยหรือแม้กระทั่งเอ่อ เรื่องของการที่พี่น้องนำเที่ยวนำเที่ยวให้พี่น้องเที่ยวคือผ่านผ่านเราผ่านฮาลาลนะครับหรือพี่น้องจะจัดงานงานนิกะเอ่ยหรือว่างานที่พี่น้องอยากที่จะทำทำทำเลี้ยงทำบุญนะครับ
ครับ อือฮึอือฮึ
พี่น้องสามารถมาสั่งวัตถุดิบจากเราพี่น้องอยากได้เนื้อสักกี่กิโลอยากได้ไก่กี่กิโลอยากได้ข้าวสารกี่กิโลมาสั่งผ่านเราได้เลย
อืม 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 อืม
แล้วก็ของเหล่านี้จะถูกส่งไปที่บ้านของพี่น้องโดยที่พี่น้องไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยมาติดต่อที่เราที่เดียวนะครับพี่น้อง
อืม ราคาถูกหน่อยไหม
ครับผม
นะ
อ่า
พี่น้องครับวันนี้รายการกินหัวร้านนะครับขอต้อนรับชมรมมุสลิมอีสานมาเยี่ยมสตูดิโอเราของ White Channel นะครับ อินชาอัลลอฮ์จะมีกิจกรรมของกลุ่มนี้นะครับวันนี้เราคุยกันในเชิงว่ามีพี่น้องโทรให้กำลังใจเยอะมากครับบอกว่าขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับทางร้าน เบอร์ติดต่อโดยตรงเบอร์อะไรครับเชิญนะ
เบอร์ติดต่อของผมนะครับฟุตก่อนก็คือศูนย์ แปด สองครับ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม สี่ ศูนย์นะครับผม
แล้วก็เขียนต่อว่าให้กำลังใจผู้ที่ต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์นะครับจากนนทบุรี
ครับ
มีคำถามหนึ่งครับ
ขอบคุณมากครับ ยะซากัลลอฮ์ครับ
อุปสรรคที่ทำให้ท้อสุดๆคืออะไรครับ
อุปสรรคที่ทำให้ท้อสุดๆนะครับก็คือเอ่อ จากจากจากพี่น้องอาจจะเป็นจากจากพี่น้องมุสลิมนะครับคือคือพี่น้องมุสลิมบางคนไม่เข้าใจนะครับ
ครับ
คือนอกจากนอกจากที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนาแล้วเรื่องของอาหารฮาลาลแล้วคือบางบางทีมาบั่นทอน
ครับ อืม
ทำให้เราเหมือนกับอยู่เพียงลำพังนะครับ
อืม
ผมว่าผมเนี่ยมีมีความคิด เหมือนกับไวท์ชาแนลนะครับ
อืม
ก็คือเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง
ครับ
ครับอัลลอฮ์ทรงอยู่กับเรานะครับคือ
ครับ
สิ่งที่มาบั่นทอนจิตใจเราไม่ว่าจะเป็นจากใครก็แล้วแต่เนี่ยอย่างน้อยเนียดของเราเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์
ครับ
เพื่ออัลลอฮ์เราสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้ไปได้ครับผม
แล้วก็ถามว่าผ่านไปได้ยังไงครับ
ผ่านมาด้วยผ่านมาได้ด้วยดุอาครับผมและก็ความพยายาม
อืม อย่างน้อยผมว่าครอบครัวนี้ทั้งสามีและภรรยาก็คงจะต้องปรึกษาซึ่งกันและกัน
นะครับ ใช่ครับผม
ผ่านอุปสรรคนี้มาให้ได้ถูกไหมครับด้วยด้วยกับหลักของคำว่าอีมานด้วยหลักของ
ใช่ครับ ครับ อืม
อิสลามทั่วไปพี่น้องครับคำถามหลายคำถามเนี่ยมันฟังแล้วกินใจมาก
ครับ
จากพวกเราเองนี่แหละครับไม่ใช่ใครที่จะไปบั่นทอนความรู้สึก
ใช่ครับ
พี่น้องครับมีคำมีโทรศัพท์ทางบ้านมาร่วมรายการกับเราครับ สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
พี่น้องจากที่ไหนครับ
ครับจากตรังครับ
หาเชิญครับเชิญให้กำลังใจเลยครับ
เชิญครับ พี่น้องเชิญครับ
เชิญครับพี่น้องฟังโทรศัพท์นะครับ
ครับผม
อาเชิญ
ขอเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผม
ครับยะซากัลลอฮ์ครับผม
เท่านี้นะครับมีอะไรให้เพิ่มไหมครับ
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับผม
ครับผมยินดีด้วยครับกับเพื่อนคนนี้ครับ
อ๋อไม่ทราบว่าเป็นใครครับผม
ก็เป็นเพื่อนครับ
รู้จัก อ่ารู้จักกันรู้จักกัน
เอ่อรู้จักกันนะครับผมครับ
อ่าอย่า
ครับรู้จักกันครับ
ครับ
อ่าอย่าลากันรอนะครับ
ยะซากัลลอฮ์ครับผม
อิตาลีครับ
ครับผม
อ่า ครับผม
ครับจะขอดูอาให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับยะซากัลลอฮ์ครับ
ครับผมยาซากัลลอฮ์ครับผม
ครับสลามอะลัยกุมครับ
ทำอะไรกลุ่มครับ
นะก็เป็นเพื่อนที่อยู่ที่ตรัง
ครับผม ครับ อันนี้จะเป็นใครก็ต้องไปสอบถามกันที่หลังเนาะ
นะ ก็สอบถามกันที่หลังมาคุยกันนะครับพี่น้องครับเรามีสายทางบ้านนะครับศูนย์
อืม
สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้าให้กำลังใจกับคุณฟุตกรนะครับที่จะต่อสู้ให้ผ่านไปเราเองฮิมายะไวท์ชาแนลก็เชิญมาออกรายการกับเราเพื่อให้กำลังใจว่าเรามีสื่อ
ครับ
ร้านอย่างนี้ถ้าเรานิ่งดูดายเหมือนกับเราไม่ไม่สนใจใยดีพี่น้องครับฮิมายะ แล้วก็โดยกลุ่มผู้นำนะครับเชิญครับ สลามอะลัยกุมครับ
สามเลยกลุ่มครับ
สังคมอิสลามค่ะ
จากที่ไหนครับ
จากทุ่งครูค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
จะจะถามว่าอย่างกับมีเนี่ยมี อะไรอะตั๋วทัวร์ค่ะจากทุ่งครูค่ะ
ครับผม
จะถามว่ามีตั๋วทัวร์ทัวร์กรุงเทพภูเก็ตอะค่ะ
ครับผมครับ
ไปกลับอะค่ะ แต่ว่าปีใหม่เขาว่าจะไปไปเที่ยว เยี่ยมกุโบพ่อเขาอะค่ะลูกสาวค่ะ
อืม
ครับผม
แต่ไปหลายคนนะคะ
อ๋อหมายถึงจะให้จองธุระให้จองให้ถูกต้องไหมครับ
แต่ไม่ ไม่ไม่ค่ะไม่ทราบว่าจะมีทัวร์แบบว่าตั๋วรถทัวร์
กรุงเทพภูเก็ตใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ติดต่อ เบอร์โดยตรงได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวให้เบอร์ให้เบอร์นิดนึงครับ
เดี๋ยวติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์แปดสองนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามทีมงานนะคะ
อ่าได้ได้ได้ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ค่ะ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 
อ่าครับอย่าซากันรอครับ
ยาซากัลลอฮ์ครับผม
ค่ะ
อาสลามอะลัยกุมครับ
สวัสดีค่ะ
สาม
นะครับพี่น้องครับพี่น้องสนใจ ให้เบอร์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเผื่อพี่น้องจะรับฟังโทรเข้ามือถือหลังจากรายการเรา
นะครับเบอร์ผมโพสต์ก่อนนะครับศูนย์แปดสอง แปดหนึ่งเก้า สองสามสี่ศูนย์นะครับ
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า สองสามสี่ศูนย์นะครับ
สองสามสี่ศูนย์ อันนี้พี่น้องสนสนใจว่ามีตั๋วบริการไหมกรุงเทพภูเก็ตอาจจะประสานงานให้
ครับผม ครับผมได้ครับได้อินชาอัลลอฮ์ครับผม
นะครับอินชาอัลลอฮ์ครับพี่พี่น้องอย่างนี้ครับ คุณพุทธกรเนี่ยเขามีปรารถนาดีกับทุกๆท่านนะครับพี่น้องมีอะไรปรึกษาท่านนะครับว่าท่านจะอยู่ตรงไหนเพราะว่าผมเดินทางจากสตูลเข้ากรุงเทพก็อยู่ใกล้ๆร้านท่านเลยครับ
ครับผม
มาแล้วครับสลามอะลัยกุมครับ
สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
พี่น้องจากที่ไหนครับ
จากสตูลครับ
อ่าเชิญครับให้กำลังใจไหมครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าเชิญครับเชิญครับ
ครับผม
ครับก็ขอให้กำลังใจนะครับกับ บังนะครับ
อยู่ส่วนไหนของสตูลครับ
ขาวๆครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
ช่วยแนะนำแนะนำแถวบ้านด้วยนะครับ
อ่า อ่า อยู่บ้านเดียวกันครับ
อ๋ออยู่บ้านเดียวกันนะครับครับ
เอา
ครับผม ครับก็อ่ายินดีด้วยนะครับที่ อ่าสามารถที่จะผ่านอุปสรรคนะครับต่างๆมาได้นะครับ
ยาซากัลลอฮ์ครับ
ครับผมแล้วก็ อ่าเป็น ถือว่าฮาลาลมินิมาร์ทนะครับเป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของ อ่า ธุรกิจหนึ่งนะครับในใน ในการที่จะ ช่วยให้กับเยาวชนหรือว่าการใช้ชีวิตในสังคมในสตูลนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมให้กับคนที่จะ
อืม
มีตัวเลือกนะครับที่จะ บริโภคสินค้าหรือว่าเครื่องใช้ต่างๆนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับบางที่สามารถที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆมานะครับจนมาถึงวันนี้นะครับ
ยะซากัลลอฮ์ครับ
ครับผมก็
ไงว่างเชิญที่ร้านนะครับ
ยังไงว่างแวะไปเชิญที่ร้านได้นะครับ
ครับผม ครับครับครับ
อ่าครับสลามอะลัยกุมครับ
สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับแสดงว่าคือคนคนที่โทรเข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นน่าจะเป็นคนรู้จักนะครับ
อืม
ซึ่งน่าจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ
อืม
อุปสรรคหรือว่าบททดสอบ
คนหมู่บ้านเดียวกัน
น่าจะอยู่หมู่บ้านเดียวกันน่าจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอุปสรรคและก็บททดสอบที่ทางฮาลาลมินิมาร์ทเนี่ยได้เจอมานะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาตลอดครับ
พี่น้อง ครับพี่น้องครับรายการเราเนี่ยกินอยู่ฮาลาลครับพี่น้องวันนี้ฮาลาลมินิมาร์ท นะครับ อ่าสายเข้าพี่น้องครับ สลามอะลัยกุมครับ
สลามอะลัยกุมครับ
คุณสลามค่ะ
พี่น้องจากที่ไหนครับ
จากนราธิวาสค่ะ
อ่าเชิญครับเชิญให้กำลังใจครับ
เชิญครับ
ค่ะ ก็ขอให้กำลังใจกับน้องซุกรนะคะ ที่เปิดร้านฮาลาลนะคะ
ครับผมครับยะซากัลลอฮ์ครับ
เพราะว่า ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้นะคะ ปัญหาเยอะมากเลยนะคะ ปัญหานี้ว่า เพราะเพราะเด็กของเราเนี่ยกินอาหารไม่ฮาลาลนะคะ ก็เลยทำให้มีพฤติกรรมที่
อืม อืม
ไม่พึงประสงค์มากมายนะคะ ตอนนี้ค่ะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้อัลลอฮ์จงทำให้ ธุรกิจตรงนี้ประสบความสำเร็จนะคะ
ครับผม
แล้วก็ให้คนอื่นเห็นเยี่ยงอย่างแล้วก็จะทำต่อด้วยนะคะรวมทั้งดิฉันด้วยนะคะ
ครับอามีนครับ ครับ
ครับผมครับโทรมาปรึกษาได้นะครับในเรื่องของธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ครับสลามอะลัยกุมครับ
อะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พี่น้องครับคือการที่เราเปิดร้านฮาลาลมินิมาร์ทเนี่ยเป็นการช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมโดยโดยทั่วไปนะครับ
อืม อืม
เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจที่จะทานทานแค่เพียงแค่เราอยากอย่างเดียว
อืม
โดยที่เราไม่ได้สนใจในเรื่องของฮาลาลหรือว่าฮารอมเนี่ยคือก้อนเนื้อที่ที่เราทานเข้าไปคืออาหารที่ทานเข้าไปมันมาเป็นก้อนเนื้อเป็นเลือดเนื้อของเราและมันเติบโตไปเนี่ยนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
คือไฟนรกเนี่ยคือจะเป็นสิ่งที่เผาผลาญ
อืม
คือเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยให้กับไฟนรกซึ่งอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยนอกจากมีผลต่อร่างกายกล้ามเนื้อแล้วมันมีผลต่อสภาพจิตใจนะครับการที่ลูกของเราได้ทานสิ่งที่มันฮารอม
อืม อืม ใช่ครับ อืม
มันบางทีทำไมลูกของเราถึงดื้อ
อืม
ทำไมลูกของเราถึงไม่เชื่อฟังในเรื่องของหลักการศาสนานี่มันเป็นผลมาจากมาจากการที่เราทานสิ่งฮารอมหรือบางทีพ่อแม่ของเรานะครับคือเราไปซื้ออาหารมาหากว่าเราไม่ได้พิจารณาในสิ่งของฮาลาลหรือฮารอม
ครับ ครับ อืม อืม
เรานำมาให้ครอบครัวของเรากินแต่ครอบครัวของเราไม่รู้นะภรรยาของเราไม่รู้สามีของเราไม่รู้พ่อแม่หรือลูกหลานของเราไม่รู้นะครับแล้วดูอาของพวกเขาจะถูกตอบรับได้อย่างไรนะครับผม
อืม อืมใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงครับพี่น้อง
นะครับ
พวกเราได้ศึกษาเรียนกันมาตั้งแต่เล็กละ แต่ผมถามว่าตะกี้ที่ผมคุยค้างไปนิดนึงที่มีคำถามมาจากทางบ้าน ตรงนั้นคือใกล้มัสยิดกลาง
ใช่ครับ
นะครับผู้นำองค์กรจะเข้ามาละหมาดที่นั่นเยอะ ผมว่าเรามีการประชาสัมพันธ์ระดับหนึ่งละแล้วตรงนั้นนะครับพี่น้อง ผู้นำองค์กรของเราเนี่ยต้องพูดในเชิงของว่าเรามีร้านหนึ่งร้านขึ้นมา จะได้เหตุผลกลใดก็แล้วแต่เนี่ยมันสำเร็จมันลุล่วงมาแล้ว เราต้องให้กำลังใจกันจะด้วยรูปแบบไหนรูปของร้านงานนิกะ งานอื่นๆมาปรึกษาเขารวมถึงก้าเมื่อกี้โทรมาบอกว่ารบกวนมีซื้อตั๋วเดินทางได้ไหม
ครับผม
ก็อินชาอัลลอฮ์ครับร้านนี้จะเป็นร้านสื่อกลางให้พี่น้องพี่น้องอยู่นราธิวาสอยู่สงขลาอยู่ที่ไหนลองโทรปรึกษาท่านโทรมาที่ร้านนี้ อาจจะมีสินค้าที่พี่น้องไม่คิดไม่ฝันส่งให้ก็ได้ถูกไหมโดยส่งทางไปรษณีย์ซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตก็ได้เดี๋ยวจะมีเล่าให้ฟังหน่อยทางอินเทอร์เน็ตเป็นไงบ้าง
ครับ ครับผม อ่าครับผม เรายังมีช่องทางนะครับคือยังมีช่องทางในการที่จะพี่น้องจะมาร่วม
อืม
เป็นเป็นส่วนหนึ่งของร้านฮาลาลมินิมาร์ทนะครับเป็นลูกค้าหรือว่า
ครับ อืม
มาสนใจมาปรึกษาผ่านทางช่องทางของอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นทาง
อืม อืม
Facebook แล้วก็ต่อไปเราจะมีเว็บไซต์นะครับตอนนี้เฟซทาง
อืม ครับ
Facebook ของของเรานี่ก็คือ ที่แสดงในหน้าจอนะพี่น้องก็คือจะมีรายละเอียดของสินค้าแล้วก็รูปแบบภายในร้านของเรานะครับ
อืม
พี่น้องครับร้านของเราเนี่ย ไม่ได้อยู่อยู่โดยลำพังนะครับเรามีเครือข่ายนะครับเมื่อพี่น้องเข้าไปในเพจของร้านฮาลาลมินิมาร์ทเนี่ยพี่น้องสามารถเข้าไปต่อในของฮิมายะ
อืม ครับ อืม
เข้ามาต่อในของไวท์ชาแนลหรือเข้ามาต่อในเพจของอิสลามอื่นๆได้นะครับพี่น้อง
ครับ
สินค้าที่เราขายเนี่ยเช่น ที่เราเราคิดว่าที่อื่นไม่มีขายนะครับในร้านทั่วไปเป็นจะเป็นของเด็กเล่นนะครับถ้าเป็น
อืม
iPad
อืม
iPad for Kids เนี่ยเป็นของเด็กเล่นเสริมพัฒนาการนะครับ
อืม ครับ
พี่น้องสนใจนะครับพี่น้องสามารถจะเข้าไปดูรายละเอียด
อืม
มันมีอะไรบ้างมันใช้งานยังไงบ้างนะครับพี่น้องสามารถเข้าไปดูได้ครับ
อืม ทีนี้ถ้าพี่น้องที่มีความสามารถเช่นเปิดร้านโรงงานแล้วกันโรงงานสักหนึ่งโรง
ครับครับ
อยากต้องการมากระจายสินค้าได้ไหม
ได้ครับผม
มาฝากขายก่อนมาคือคือพี่น้องครับอย่างนี้ ผมให้คำปรึกษาอย่างนี้ว่าณทุนตอนนี้มันใช้เยอะละ
ครับผม
ถ้าพี่น้องที่จะมาร่วมทุนกับเขานะครับพี่น้องผมอยากให้เอาของมาวางไว้ อย่าเพิ่งคิดเงินเลยเอาของมาวางก่อนให้ลูกค้าเริ่มติด
อ่าครับครับ
แล้วก็ ของขายหมดเมื่อไหร่ตัดสต็อกเคลียร์เป็นเงินไป
อ่าครับผม
ให้โอกาสนิดนึงครับเด็กหนุ่มเริ่มที่จะบริหารเราบอกว่าเอาเงินเอาของวางคิดเงินเลยบางทีสินค้าท่านดีไหมยังไม่รู้เลยผมอยากให้วันหนึ่งเราร่วมกิจกรรมกันดีกว่าเป็นเครือข่ายเป็นภาคีซึ่งกันและกัน
ใช่
หลายๆร้านนะครับหลายๆโรงงาน ของมุสลิมมี
ครับ
ลองเข้ามาเดินมาถามมาคุยกันมีโรงไก่โรงนี้เข้ามาคุยกัน อ่าผมคุยเขาว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าคุณขายไก่อย่างเดียวก็คือไก่เหมือนกันทั้งหมด
ครับ
คุณลองคิดสูตรไก่ชุบแป้งสิ ซีลให้ถุงถุงละโล
ครับ
ส่วนไหนก็ได้ใครพี่น้องอ๋อผมก็มี
อืม อืม
เชิญหรือจะขายต่อก็ว่าไปก็ต่อยอดไปอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแนวความคิดอย่างนี้ครับฮิมายะจะช่วยผลักดันหรือ
ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีเรามีอะไรอีกมากมายก็จะนำเสนอไปอีก
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับ
มีอื่นๆที่จะพูดกับพี่น้องบ้าง
ก่อนอื่นก็คือต้องยาซากัลลอฮ์พี่น้องอีกครั้งนะครับที่โทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการนะครับแล้วก็ขอฝากถึงพี่น้องที่มีธุรกิจฮาลาล
อืม
พี่น้องที่มีสินค้าหรือว่ามีทำธุรกิจต่างๆที่มีสินค้าที่คิดว่าฮาลาลแน่นอนครับพี่น้องติดต่อเข้ามาได้นะครับเรายินดีที่จะเป็นศูนย์กระจายสินค้าให้พี่น้องนะครับพี่น้องจะเอาสินค้าของพี่น้องเนี่ยเข้าไปวางร้านสะดวกซื้อนั้นนั้นสะดวกซื้อนี้เขาอาจจะไม่ให้วางเพราะสินค้าของพี่น้องอาจจะยังไม่ติดตลาดแต่ของเรายินดีนะครับยินดีที่ให้พี่น้องมาทดลอง
อืม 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 อืม
มาวางได้นะครับคือและเมื่อสินค้าของพี่น้องติดตลาดแล้วเนี่ยคือแน่นอนว่าสินค้าของพี่น้องเดินได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับพี่น้อง
อืม
ครับ
มีอื่นจากนี้พี่พี่นำมีผู้ใหญ่ใจดีมาให้กำลังใจเยอะไหมวันที่เปิดร้าน
มีครับก็ก็ขอขอบคุณนะครับจะสักล้อพี่น้องจากทางบ้านนะครับพี่น้องจากบ้านเขาขาว
อืม อืม
บ้านเขาขาวแล้วก็พี่น้องในอำเภอละงู
อืม
นะครับที่สนใจแล้วก็เห็นเอ้ยมันมีเป็นฮาลาลมินิมาร์ทนะเราลองเข้าไปดูแล้วก็มีกำลังใจให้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 นะครับในการเปิดร้านและก็ดำเนินงานต่อไปได้ครับ
อืมอืม อืมบางทีกำลังใจขอดุอากับพี่น้องเนี่ยมันเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับพวกเรา
มันเป็นแรงขับเคลื่อนครับ
แม้จะพูดคำพูดดีๆสักสามสี่คำขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกมีกำลังใจ
ใช่ครับ ครับ
ในทางกลับกันครับพี่น้องถ้าเป็นคำพูดหนึ่งพูดแล้วไม่มีประโยชน์อย่าพูดดีกว่า
ครับผม
นิ่งเสียถ้ามันไม่มีประโยชน์พี่น้องนิ่งดีกว่าพี่น้องครับรายการกินอยู่ฮาลาลนะครับวันนี้เนี่ย เป็นเทปที่สามสิบเอ็ดเราคุยเรื่องฮาลาลมินิมาร์ท ในสังคมเราเราบอกว่าฮาลาลมินิมาร์ท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไร
ครับ
นะวันนี้อินชาอัลลอฮ์มันเปิดมาแล้วพี่น้องครับเปิดมาหลายวันแล้วอินชาอัลลอฮ์จะเริ่มเปิดในในวันถัดไปอีกก็จะเริ่มมีความรู้จักมากขึ้นในสังคมเราเขตละงูที่ดูไวท์ชาแนลอยู่นะครับ ก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับในกิจกรรมต่างๆของเป็นมุสลิมเราหรือให้กำลังใจในเชิงมาทักทายมาคุยมาให้กำลังใจในหลายๆทางผมว่าเป็นส่วนที่ดีทั้งนั้นรวมถึงพี่น้องจะสั่งซื้อยกหัวโทรศัพท์โทรหานิดนึง จะซื้อน้ำปลาซื้อนู่นซื้อนี่มากมายพี่น้องไม่ต้องเดินไปหรอก
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงเดี๋ยวเขาก็ไปส่งให้คิดเงินก็จบละมันแนวความคิดคือการบริการนะครับพี่น้องมีสายสุดท้ายครับเข้ามาในรายการเรานะครับก่อนจะหมดเวลาในช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ พี่น้องครับวันนี้เราคุยกันอยู่เนี่ยกับคุณฟุกกรนะครับพี่น้องสายสุดท้ายนะครับ สลามอะลัยกุมครับ
สวัสดีครับ
อะลัยกุมอัสสลามค่ะ
จากที่ไหนครับ
เอ่อกรุงเทพค่ะร้านนี้อยู่กรุงเทพหรือเปล่าคะ
อ่าอยู่ที่
อยู่ที่จังหวัดสตูลครับผม
อ๋อที่กรุงเทพไม่มีเหรอคะ
ยังครับเพิ่งเปิดที่เรื่องงูร้านแรกนะครับ
อ่ายังครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
มีอะไรให้กำลังใจไหมครับ
ก็เอ่อขอดุอาให้ให้ร้านเนี้ยนะคะอยู่ได้นานๆแล้วอยู่ได้ตลอดไปนะคะ
ครับผมครับยาซากัลลอครับ
ครับผม ครับสลามอะลัยกุมครับ
ค่ะ วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับผม
พี่น้องครับช่วงท้ายรายการนะครับกินอยู่ฮาลาลวันนี้นะครับพี่น้องเราได้ประโยชน์ได้แนวความคิดของคุณฟุตกรนะครับ มาคุยกับเรา ถ้าเราไม่ให้โอกาสเขาพี่น้องมุสลิมในเขตละงูเขตสตูลหรือเขตดารุนบิดแถวนั้นควรโดนต่างๆพวกนี้ผมว่ามันใกล้เดินทางไม่กี่กิโลเอง ถ้ามันไกลจากนี้แหละพี่น้องยังเคยไปเลยไปนู่นไปนี่ร้านนู่นแล้วเราลองไปดูร้านนี้สิของมุสลิมท่านอาจจะเป็นไปสืบสานหรือเรียกว่าเป็นดำเนินกิจกรรมธุรกิจก็ได้
อ่า หากพี่น้องให้การสนับสนุนดีๆคือต่อไปเนี่ยเรามีความคิดว่าฮาลาลมินิมาร์ทเนี่ยจะต้องเข้าถึงพี่น้องในพื้นที่ของพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอต่างๆครับผม
อืม ครับ ครับ ท้ายสุดนี้นะครับผมขอดุอาให้กับร้านนี้นะครับให้อยู่ได้ในคำว่าฮาลาลจริงๆแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกๆองค์กรนะครับที่ไปร่วม
ครับ
วันนี้ผมและคุณฟุตกรครับจบรายการเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์